ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
งามหน้านายกไทยค่ะเจ๊ปองซัดอิงไร้มารยาทถือแก้วสตาร์บัคร่วมประชุมโคคาโคล่าฟาดยับน่าเกลียดไม่รู้ธรรมเนียมค่ะ เจ๊ปองค่ะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ค่ะบอกว่านายกรัฐมนตรีถูกวงกลมในที่ประชุมคราวหนึ่งกับเอกชนคือทุกคนมีขวดน้ำจากบริษัทนั้นๆแต่นายกรัฐมนตรีของเราค่ะมีแก้วของตัวเองนะนายกยังมีขวดน้ำภาพนี้ก็น่าจะเป็นวันแรกๆที่ถึงดาวอสค่ะไปที่โคคาโคล่าเขาก็มีโคคาโคล่าให้ทุกคนค่ะแต่เราถือแก้วสตาร์บัคค่ะ เจ๊ปองค่ะยังบอกอีกว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมันมันน่าเกลียดนะเรียกว่าไม่รู้ธรรมเนียมไม่มีกาลเทศะไม่มีสติไม่มีสมองขาดกาลเทศะไร้สตินะเครื่องดื่มกับเครื่องดื่มโคคาโคล่างงนะถือแก้วสตาร์บัคมาทำไมวะแล้วพวกที่ไปด้วยเนี่ยก็คงไม่กล้าเตือนค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ด้วยนะที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นในรอบวันที่ทาง The Critics ได้นำเสนอไปค่ะในช่องทางนี้นะไปติดตามกันเยอะๆนะคะ จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพบหารือกับนายเจมส์ควินซี่ค่ะประธานและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโคคาโคล่าผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มครบวงจรสัญชาติอเมริกันค่ะโดยนายกรัฐมนตรีค่ะได้ชื่นชมโคคาโคล่าที่ดำเนินธุรกิจในไทยมาอย่างยาวนานนะคะมีส่วนสนับสนุนการจ้างงานและการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยและมีส่วนในการส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยเฉพาะการขับเคลื่อนการรีไซเคิลบรรจุภัณฑ์ค่ะและก็การบริหารจัดการน้ำยืนยันว่ารัฐบาลมีนโยบายต่อเนื่องในการส่งเสริมการค้าและการลงทุนจากต่างประเทศและมีความตั้งใจสนับสนุนทุนการศึกษาเพื่อโอกาสการศึกษาและอนาคตของเยาวชนไทยเสริมสร้างทักษะซึ่งเป็นแรงงานคุณภาพในอนาคตรวมทั้งการอำนวยความสะดวกของภาคธุรกิจค่ะทางด้านประธานและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโคคาโคล่าค่ะได้เปิดเผยว่ายินดีที่ได้พบหารือกับนายกรัฐมนตรีเป็นโอกาสในการพูดคุยและสานต่อความร่วมมือระหว่างกันโดยยืนยันความเชื่อมั่นของโคคาโคล่าในศักยภาพทางเศรษฐกิจของไทยและพร้อมเป็นพันธมิตรของไทยโดยเฉพาะการเพิ่มพูนทักษะและคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยค่ะต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาค่ะทางช่องแนวหน้าออนไลน์ได้มีการตัดคลิปในรายการแนวหน้าข่าวเที่ยงค่ะซึ่งก็มีคุณปองอัญชลีไพลีลักษณ์และคุณประเมศผู้โตค่ะเป็นพิธีกรดำเนินรายการปรากฏว่าได้มีการวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรที่มีการถือแก้วสตาร์บัคเข้าร่วมประชุมกับโคคาโคล่าค่ะซึ่งเจ๊ปองก็บอกว่าทำแบบนี้เนี่ยไม่ได้นะเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติโคคาโคล่าค่ะ เจ๊ปองค่ะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ค่ะบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยถูกวงกลมในที่ประชุมคราวหนึ่งกับเอกชนคือทุกคนมีขวดน้ำจากบริษัทนั้นๆแต่นายกรัฐมนตรีมีแก้วของตัวเองนายกเนี่ยยังมีขวดน้ำภาพนี้ก็น่าจะเป็นวันแรกๆที่ถึงดาวอสนะไปที่โคคาโคล่าเขาก็มีโคคาโคล่าให้กับทุกคนนะแต่เราเนี่ยถือแก้วสตาร์บัคเขามีโคคาโคล่าแกก็ต้องกินโคคาโคล่าสินะคือจะไปเจรจากับเขาชวนเขามาลงทุนจะไปรู้จักเขาแกถือแก้วสตาร์บัคนะแล้วแก้วเนี่ยก็ไปวางที่หน้าโคคาโคล่าเลยนะคะแม้ว่าแกจะเอาเป๊ปซี่ไปก็ตามทีเถอะแต่ถือแก้วสตาร์บัคเข้าไปทำไมนี่คือสแตนลีย์สตาร์บัคนะเป็นแก้วสตาร์บัคที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะถือนะแล้วก็ไม่เคยเห็นผู้นำคนไหนเลยนะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศอื่นถือแก้วส่วนตัวไปนะคือไปเนี่ยถือยี่ห้อหนึ่งไปหากับยี่ห้อหนึ่งนะคือถ้าเขาบอกว่ายกตัวอย่างนะบอกว่าถ้าจะไปเทสลาเนี่ยแล้วถือแก้วสตาร์บัคเนี่ยฉันก็ว่ายังไม่ไม่เป็นไรไม่แปลกนะแต่อันนี้เนี่ยเครื่องดื่มกับเครื่องดื่มนะทำไมไม่คิดสมองมีไว้กั้นหูหรอหรือว่าเธอเนี่ยมีไว้แค่คั่นหูนะหรือมีไว้ให้ผมขึ้นนะมันน่าเกลียดนะเรียกว่าไม่รู้ธรรมเนียมไม่มีกาลเทศะไม่มีสติไม่มีสมองขาดกาลเทศะไร้สติเครื่องดื่มกับเครื่องดื่มนะโคคาโคล่าเขาคงงงนะว่าถือแก้วสตาร์บัคมาทำไมวะและพวกที่ไปด้วยเนี่ยก็คงที่จะไม่กล้าเตือนนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกรายการโทรทัศน์เทปแรกชื่อรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารนะซึ่งก็ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนทุกเดือนเลยนะคะทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที และก็วิทยุเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศนะคะโดยนายกค่ะได้กล่าวตอนหนึ่งค่ะบอกว่าขอเล่าให้ฟังแบบสบายๆว่าทำไมทำรายการนี้ขึ้นมาและทำไมถึงอยากให้ประชาชนได้ฟังจากตัวดิฉันเองนะรายการนี้คิดกับทีมงานต้องการให้รายการเนี่ยเป็นรายการที่พิเศษสำหรับประชาชนค่ะซึ่งไฮไลท์ในของเรื่องนี้เนี่ยนะก็คือในช่วงท้ายค่ะ นายกเนี่ยก็ได้กล่าวนะถึงกำลังใจของในทุกวันว่ามีหัวใจนะถ้าโดนว่าโดนอะไรเนี่ยเสียใจแน่นอนรู้สึกแน่นอนแต่จมไม่ได้เพราะว่างานรออยู่เยอะมากโดนว่านาทีนี้นาทีหน้าต้องไปประชุมแล้วค่ะจริงๆแล้วเนี่ยพยายามมาว่าหัวข้อไหนที่เขาว่าเช่นประชาชนไม่พอใจการจัดการเรื่องนั้นเรื่องนี้โอเคกลับมานึกแล้วก็ว่ายังไงเรียกทีมงานมาคุยเรียกกระทรวงมาคุยมาจัดการกันนะคะอันนี้เนี่ยก็ยังไม่เข้มข้นพอยังไม่พอจัดการก็ทำไปนะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นนะเช่นเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวนะแล้วก็หัวเราะขึ้นมาก็บอกว่าถูกด้อยค่านะมาโดยตลอดก็ไม่ได้คิดอะไร เวลาที่นโยบายนะทุกอย่างที่ทำสำเร็จเนี่ยก็ภูมิใจของเป็นความภูมิใจของดิฉันก็คือประชาชนที่แฮปปี้มากๆกับนโยบายที่ได้ไปเนี่ยนะชีวิตดีขึ้นนะจากที่นโยบายที่ทำสำเร็จเนี่ยก็ขอบคุณรัฐบาลขอบคุณนายกนะมันก็เติมเต็มในช่วงนี้นะแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่า ตอนนี้เนี่ยฉันจะแต่งตัวแบบนี้แหละนะไปทำงานแบบนี้เนี่ยให้ประชาชนมีความสุขเพราะนี่เป็นฉันก็อย่างนั้นเลยค่ะนะก็เรียกว่าไม่แคร์นะว่าใครจะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมนะนายกก็จะแต่งตัวแบบนั้นเขาก็มีสไตล์ของเขาอะนะคะก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันตามระเบียบนะคะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
กองกำลังว้าแข็งข้อหนักเปิดช่องทางลับพิเศษเข้าออกไทยอย่างอิสระทัพอากาศไทยรู้ส่งบินรบกดดันแล้ว เหลือจะเชื่อค่ะกองกำลังว้าแดงสามารถเข้าออกประเทศไทยได้อย่างง่ายดายโดยไม่มีการตรวจสอบ ทัพอากาศขยับส่งบินรบขึงชายแดน ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะเมื่อช่วงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดที่ผ่านมาค่ะทางด้านของร้อยตรีหญิงอรพันธ์จันตาเรืองสสเชียงใหม่ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่กองทัพแห่งสหรัฐว้าหรือ ยู ดับเบิลยู เอส เอ ลุกล้ำพื้นที่ชายแดนด้านอำเภอเวียงแหงและเชียงดาวว่าได้ลงพื้นที่ร่วมกับคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็พบว่ามีฐานของทหารว้าตั้งอยู่บนสันเขาที่เป็นจุดสูงสุดแบ่งแดนของอำเภอเวียงแหงชัดเจนซึ่งนักวิชาการก็อธิบายค่ะว่าจริงๆแล้วทำเช่นนั้นไม่ได้ขณะที่ฝ่ายทหารก็ได้อธิบายว่าตอนนี้ เรายังไม่มีการปักปันเขตแดนชัดเจน ซึ่งขณะนี้เขากำลังรอฟังนโยบายจากผู้บังคับบัญชาว่าควรจะทำอย่างไร ว่าที่ร้อยตรีหญิงอรพันธ์กล่าวว่าในส่วนของชาวบ้านนั้นชุมชนในพื้นที่อรุโนไทยอำเภอเชียงดาวและอำเภอเวียงแหงต่างข้ามพรมแดนกันไปมาโดยชาวบ้านว้าก็ได้ข้ามมารักษาพยาบาลและค้าขายกับคนในพื้นที่โดยไม่มีเอกสารใดๆซึ่งตำรวจกังวลค่ะว่าปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นอาจจะกลายเป็นช่องทางหลบหนีของผู้กระทำผิดได้ดังนั้นนายกมธ.เนี่ยก็เลยมีความคิดเห็นว่าควรจะมีการตรวจสอบคนที่ข้ามไปมาด้วยวิธีการง่ายๆเช่นสแกนม่านตาเพื่อให้รู้ว่าใครเป็นใครส่วนในเรื่องของยาเสพติดทางทหารก็ได้ขอให้ช่วยสนับสนุนเรื่องของกล้องดักถ่ายที่ติดในป่าเพื่อถ่ายกลุ่มที่ขนยาเสพติดเขามีอยู่แล้วจำนวนหนึ่งแต่ว่าไม่เพียงพอจึงขอเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบตัวซึ่งเป็นเรื่องที่ควรสนับสนุนเพราะว่ากล้องนี้ช่วยได้มากไม่ต้องคอยให้กำลังพลเนี่ยไปลาดตระเวนอย่างเดียวสสเชียงใหม่กล่าวค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศได้เปิดเผยถึงว่าจะมีการปฏิบัติในเชิงลุกมากขึ้นค่ะโดยน่าสนใจนะคะว่าจะมีการใช้งาน เอ ที หก ที เอช ค่ะซึ่งเป็นเครื่องบินรบเบาที่ได้เข้าประจำการกองทัพอากาศประจำฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง กองบิน สี่สิบเอ็ด ที่จังหวัดเชียงใหม่จำนวน แปด เครื่องซึ่งในพื้นที่นี้ชัดเจนว่าเป็นพื้นที่พิพาทสำคัญกับกลุ่มว้าแดงค่ะโดยทางด้านของพลอากาศเอกพันภักดีก็ได้เปิดเผยค่ะว่าเครื่องบิน เอ ที หก นี้มีความแตกต่างจากโดรนค่ะเพราะว่าไม่สามารถโดนแฮกได้โดย เอ ที หก ที เอช นั้นก็จะมีการติดตั้งอุปกรณ์สนับสนุนโดยเฉพาะการติดกล้องลาดตระเวนถ่ายภาพเพื่อเพิ่มความเหมาะสมในการเข้าพื้นที่ภูมิประเทศของภาคเหนือที่เป็นป่าแล้วก็ภูเขาผ่านการลาดตระเวนแล้วก็รับมือภัยคุกคามเพื่อสกัดกั้นการลักลอบขนยาเสพติดแล้วก็สิ่งผิดกฎหมายผ่านการบินถ่ายภาพด้วยระยะเวลาที่นานและด้วยความเงียบค่ะโดยมีระบบกล้องที่เชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธีด้วย
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ